ก็สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้นะครับร้านครัวแม่ลินเรานะครับก็มานำเสนออีกแล้วนะครับเป็นตัวหมึกกะตอยนะครับหมึกกะตอยตัวนี้นะครับรสชาติอร่อยมากนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เคยลองสั่งซื้อไปรับประทานก็ติดใจกลับมาซื้อใหม่อีกนะครับก็วันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่กลับมาจากท่องเที่ยวในวันหยุดวันแรงงานนะครับก็สามารถที่จะ พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับกดสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านครัวแม่ลินเราได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้โปรโมชั่นของเขาดีจริงๆครับเป็นราคาส่วนลดนะครับและอีกหลายรายการด้วยนะครับมีสินค้าหลายรายการที่ยังลดอยู่นะตอนนี้ลดอยู่หลายรายการด้วยกันก็ อย่าลืมสั่งซื้อเข้ามานะครับสินค้าของทางร้านเราเนี่ย คุณภาพครับจอแน่นอนแล้วก็ ทุกๆวันนี้นะครับทางเรานะครับไม่หยุดพัฒนาสินค้าแน่นอนครับสินค้าตัวไหนที่ลูกค้านะครับยังไม่เข้าใจรายละเอียดก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับมีแอดมินคอยตอบคุณลูกค้าอยู่นะครับก็ฝากร้านด้วยนะครับก็